ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเก็บพระสมเด็จตามตำรานะครับ อี พี นี้นะครับผมอยู่ที่ บริษัท เอส ดี สแกนนะครับนะครับก็โดยมีคุณสุภชัยนะครับเป็นกรรมการบริษัทนะครับ ตั้งอยู่ที่ดีโอสยามชั้นสามนะครับแล้วก็ มีนะครับผู้ร่วมรายการนะครับ ต้อง บอกเลยว่านะครับ ก็ดีใจอย่างยิ่งที่ได้เจอนะครับ ท่านอาจารย์แอดชลบุรีนะครับ
สวัสดีครับ
ครับปัจจุบันนะครับท่านเป็นกรรมการตัดสินพระเครื่องนะครับหลวงปู่ทิมนะครับเป็นอดีตข้าราชการทหารเรือนะครับและที่สำคัญคือ ท่านนะครับเป็นผู้ที่ศึกษานะครับพระสมเด็จนะครับและพระอีกมากมายนะครับด้วยกล้องกำลังขยายขนาดสูงเนี่ยมาเป็นเวลากว่าสิบปีแล้ว
สิบปีกว่าๆครับผม
นะ นะครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะได้ ได้มีโอกาสคุยนะครับกับอาจารย์แอดนะครับแล้วก็ มีพระบางส่วนด้วยครับที่ ท่านอาจารย์แอดนำมานะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูร่วมกันนะครับ โดยวันนี้เราก็นะครับต้องบอกว่าได้ อุปกรณ์นะครับของ เอส ดี Scan นะครับทั้งหมดนะครับก็ได้มาดูนะครับผ่านกล้องต่างๆนะครับ
ครับผม ครับ
วันนี้พระเยอะเลยครับ นะฮะ นะครับอันนี้ นี่เป็นพระที่พี่แอดอาจารย์แอดนำมานะครับ มี หลายๆพิมพ์เดี๋ยวเราจะลอง มาดูนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับทีนี้ในระหว่างนี้นะครับต้องบอกว่าทุกท่านเห็นภาพในจอนะครับนะครับลองดูลองดูนะครับเข้าไปดูนะครับว่า ก้อนนี้คืออะไรนะครับ
ก็เนี่ยครับ
นะครับ อ่าคราวนี้เราจะบอกว่าพระนะครับอันนี้อาจารย์แอดได้มาจากที่ไหนครับ
ครับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มามอบให้อาจารย์ยกศึกษาครับผม
ครับองค์นี้นะครับถ้าเราเรียกนะครับ ภาษา ยุคหลังแล้วก็คือเรียกว่าพิมพ์ไกเซอร์
ครับ
แต่ตอนที่ท่านสร้างนะครับสมเด็จพระจารย์โตสร้างเนี่ยนะครับไม่ได้ชื่อพิมพ์นี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่า พิมพ์นี้นะครับหลายท่านก็บอกว่าเป็นพิมพ์เศียรโล้น
ครับ
บางตำราเรียกพิมพ์เศียรโล้นนะครับบางตำราก็เรียกพิมพ์เศียรบาทนะครับ
ครับ
อันนี้ความพิเศษนะครับก็คือว่า ลักษณะองค์พระเนี่ยนะครับเศียรกลมโล้นนะครับแล้วก็หูในยานนะครับ ก็เป็นหูลักษณะหูบายศรีนี่แหละนะครับแต่บายศรี ไม่ได้เป็นลักษณะบายศรีแบบของพระเกศโย
ครับ
นะครับก็เป็นพระหูยานแล้วก็ ปางสมาธินะครับ นะครับ ฐานบัวนะครับฐานบัวในปกติพระสมเด็จฐานบัวไม่ชัดเจน องค์นี้เนี่ยฐานบัวที่เป็นห้าดอกเพราะว่าต้นแบบของพิมพ์จริงๆนะครับเป็นพระศรีอริยเมตไตร นะครับองค์พระอยู่ที่วัดชีปะขาวนะครับ
อ๋อครับ
ครับในกรุงเทพนี่แหละนะครับซึ่งพระ ศรีอริยเมตไตรนะครับที่อยู่ที่วัดชีปะขาวเนี่ยเป็นพระที่สร้างในสมัยอยุธยานะครับแล้วก็ ในลักษณะของฐานเนี่ยเหมือนเป๊ะเลย
ครับ
แค่ว่าปางปางคนละปางนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ ในความผูกพันนะครับสมเด็จพระอาจารย์โตท่านก็สร้างพระองค์ใหญ่ที่เป็นพระศรีอริยเมตไตรเหมือนกัน
ครับ
และในวิหารสมเด็จในวัดระฆังก็มีพระศรีอริยเมตไตรเหมือนกันทรงเดียวกันเลยครับ นะครับเพียงแต่ว่า ในวิหารสมเด็จเนี่ยก็จะมือถือตาลปัตรครับแล้วลักษณะลักษณะนิ้วมือก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ
อ๋อครับผม
นะครับอ่าแล้ว ที่สำคัญอันนี้ข้อสันนิษฐานของผมว่าดอกบัวห้ากีบเนี่ย น่าจะหมายถึง พระศรีอริยเมตไตรเป็น พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าในภัทรกัปของเรานะครับ
อ๋อครับ
แล้วองค์ที่สี่ก็คือสมณโคดม ก็คือพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับคราวนี้
ใช่อ๋อครับ
ประเด็นก็คือว่า ตอนสร้างเนี่ยนะครับในบันทึกเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งท่านแชล่มโชติช่วงก็ดีนะครับหรือของ ท่านเรียมประวายนะครับแล้วก็ท่านฉันทิตกระแสสินเนี่ยนะครับได้บอกว่าสร้างถวายรัชกาลที่ห้า
ครับ
นะครับ ซึ่งถวายเนี่ยก็ต้องถวายตั้งแต่ก่อนปีสองสี่หนึ่งห้าแน่นอนนะครับเพราะว่าท่านมรณภาพสองสี่หนึ่งห้า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
นะครับและถวายเนี่ยรัชกาลที่ห้าก็เป็นกษัตริย์องค์ที่ห้าพอดีเพราะฉะนั้นเนี่ย ความหมายของดอกบัวห้ากลีบเนี่ยนะครับ ในข้อสันนิษฐานผมเองนะครับ ก็สันนิษฐานเนี่ยเป็นความลงตัว
ครับ
ระหว่างกษัตริย์องค์ที่ห้าแล้วก็พระพุทธเจ้าองค์ที่ห้า
ครับ
แต่ในความหมายของพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าน่าจะชัดกว่าเพราะว่าพิมพ์พระใช่ พุทธประวัตินะครับ
ครับ
เป็นพระอชิตะ แล้วก็ได้รับพุทธธรรมนายจากพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันแล้วว่า จะเป็นพุทธเจ้าในอนาคต
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นลักษณะเศียรโล้น
อ่า
อย่างที่เห็นนะครับ
ครับผม
คราวนี้ต้องถาม อาจารย์แอดว่า ความพิเศษของ พระ พิมพ์ไกเซอร์ละกันนะครับเรียกยุคหลังก็คือต้องบอกว่าที่เรียกไกเซอร์เพราะว่า หลังจากสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ
ครับผม
มรณภาพไปนานแล้วนะครับ
ครับครับ
รัชกาลที่ห้าเนี่ยประพาสยุโรปนะครับเรื่องเราก็ทราบดีแล้วก็
ใช่ครับเปิด ครับผม
กษัตริย์ใช่ไหมครับไกเซอร์นะครับที่เยอรมันก็ อันนี้เราว่ากันตามที่เขาจดกันมานะครับ
ครับ
นะครับก็ได้รับพระไปนะครับผมเคยเล่าแล้วเรื่องของการ เรืองแสงนะครับเห็นแสงสว่าง ใน กระเป๋าเสื้อนะครับ
ครับ
นะครับของรัชกาลที่ห้าก็เลยถวายให้ก็เลยตั้งแต่นั้นมากลับมาเนี่ยไกเซอร์ถูกมาเรียกทีหลัง
ใช่ครับ
ก่อนหน้านั้นไม่ได้เป็นชื่อนี้นะครับ
ครับผม
นะคราวนี้องค์นี้พิเศษยังไงครับ
พิเศษคือผมชอบในด้านของแคลไซต์นะครับซึ่งการศึกษาเรียนรู้ก็มาใน โชคดีที่มีการศึกษาเรียนรู้มาในทิศทาง นะครับทางเดียวกับอาจารย์เหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่ว่า
ครับ
ผมก็ชื่นใจว่า อาจารย์ได้มาศึกษาเรียนรู้แบบตำรานะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์โจ๊กเป็นอย่างยิ่งที่ ถือว่าเป็นบทนำนะครับ ถ้าใครอยาก
ครับ
ชอบพระสมเด็จนะครับแต่เราไม่ได้บอกว่าแท้แต่เพียงแต่ว่าศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ถ้า จะถวายสมเด็จพระโตท่านก็ช่วยศึกษาครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านในประเทศไทยที่
ครับ
มาช่วยอาจารย์โจ๊กอีกหนึ่งแรงครับผมก็มาช่วยอาจารย์โจ๊กครับและองค์นี้นะครับมีเหมือนกับเม็ด แคลไซต์ขึ้นนะอาจารย์ฮะที่ที่ได้ดูกันใกล้ๆสักครู่ครับผม
ครับ ครับก็ประเด็นอย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าผมเห็นขออนุญาตดูส่วนอื่นก่อนนะครับมาดูส่วนอื่นก่อนที่ได้เข้า ดูนะครับนี่เราก็ซูมนะครับเข้าไป
ชอบเป็นความเป็นอายุฮะได้อายุครับผม
คือในลักษณะของพระครับ มีธรรมชาตินะครับ เรียกว่าธรรมชาติของความหนึกนุ่มภาษา ภาษาของท่านอาจารย์ตรียัมปวายใช้คำว่าหนึกนุ่มหมายความว่าเวลาเราดูแล้วเนี่ยนุ่ม
ครับผม
หนึกหมายความว่ามีการรวมกันเป็นก้อน
ครับ
นะครับรวมกันเป็นก้อนแล้วมีลักษณะของ ความแกร่งในตัวนะครับมันจะมีเรียกว่าเวลาเราองค์พระไปกระทบเนี่ย ก็จะมีเสียงแกร่งบ้าง กริกบ้างเงี้ยแล้วแต่นะครับ
ครับผมครับ
อย่างเงี้ยเราเห็นได้เลยว่าเนื้อนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีการแตกลานเล็กๆนะครับอยู่ในนี้
ครับ
แต่ว่ามีลักษณะของการขับแคลไซต์เนี่ยขึ้นมาปกคลุมผิวนะครับ
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วเนื้อเนี่ยมีลักษณะสีน้ำตาลเนี่ยออกเป็นสีผงเกสรผสมอยู่อ่อนๆนะครับ ทางองค์พระนี่ครับความยุบย่นแยกเนี่ยมีครบหมดนะครับค่อยๆดูนะฮะ
ครับ ผมจะท่องประจำเลยครับว่ามีความยุบย่น แยกเหี่ยวสำรวนก่อเกิดใหม่
อ๋อใช่เลยครับ
ที่ที่งอกก็งอกฮะที่หลุดก็หลุดครับผม
ถูกครับเนี่ยที่งอกขึ้นมาก็จะเห็นเป็นเห็นไหมฮะธรรมชาติเลยจะขึ้นมาเป็น
ครับ
ผนังแคลไซต์ขึ้นมาเลยนะครับ
ครับ อย่างอาจารย์เคย บอกในคลิปก่อนๆนะครับที่ว่า
ครับ
แคลไซต์ถ้าดูตัวอย่างแบบในถ้ำนะฮะ
ครับ
ก็มีหินงอกหินย้อย
อ๋อใช่ครับโอ้ขอบพระคุณมากเลยจำได้ด้วยครับอย่างเงี้ยครับ
เป็นเอฟ
อย่างที่
ซีอาจารย์ตลอด
อย่างที่อาจารย์แอฟพูดนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยเราเห็นเลยโอ้โหสภาพ
ครับผม
นะครับมีความ ย่นหดนะครับแต่ตัวที่งอกเพิ่มก็คือเป็นแคลไซต์ที่มาปกคลุมผิวนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
เนี่ยขึ้นมาปกคลุมเห็นไหมฮะ
ครับผม
โอเคเรา พูดได้ว่าแคลไซต์เนี่ย เราอาจจะบอกอายุไม่ได้หรอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าเราเห็นธรรมชาติของการเกิดนะครับเนี่ย
ครับ
ออกมาเห็นไหมครับคลุมผิวทั้งหมดเลย นั้นพระเนี่ยนะครับเวลาดูละเอียดเนี่ยเราจะตรงแคลไซต์เนี่ยจะให้ความนุ่มและมันวาว นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมขอถอยนิดคือถ้าซูมละเอียดมากบางทีเราก็ไม่เห็นนะครับเนี่ยมันวาวนะครับ
ครับ
นี่นะครับ สวยงามนะครับ จริงๆนี่เราพบเม็ดทองอยู่ข้างในด้วยนะ อ่าผมเรียกเม็ดเพื่อเข้าใจง่ายแต่หลายท่านก็บอกควรจะเรียกผงนะครับ นะครับนี่นะฮะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เราซูมเข้าไป เพราะว่าซ่อนอยู่ใต้ผิวนะครับซึ่งเล็กมากเล็กจนขนาดว่าจริงๆเราไม่เห็นนะครับ นะครับเล็กมากนะนี่ขยายขนาดนี้เห็นแค่นี้ ซึ่งนี่คือธรรมชาติของผงทองจริงๆใช่ครับ
ครับก็จะชี้ฮะนี่ครับ
นะเป็นธรรมชาติจริงๆเลยเพราะว่าเล็ก ของเล็กเลย
ครับเลย
ครับอันนี้กล้องปกติผมใช้ หกสิบ เอ็กซ์ ก็หาไม่เจอนะฮะ
ห้าเปอร์เซ็นต์
นะครับอันนี้คือ คือถ้าชอบผมจะชอบแคลไซต์ที่เป็นลักษณะในปกคลุมผิวอย่างเงี้ยนะครับสวยนะครับนี่ก็ นี่ก็มีเม็ดทองอยู่นะเนี่ย แต่นี้เราก็เล็กจนเราดูเราดูถ้าไม่ออกแล้วนะครับ ขอพาไปดูคราวนี้ ต้องถามว่า นะครับถามอาจารย์แอดว่า ลักษณะพิเศษนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยเราอ่านเดี๋ยวให้เปิดหลายท่านถามทำไมไม่พูดมวลสารอื่นเลยนะครับอย่างที่ที่ ตรงนี้นะครับ
ครับ
อ่าที่ ใบหน้าองค์พระเราก็จะพบกับพระกำแพงซุ้มกออยู่นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้นะครับ นี่นะฮะชัดเจนนะครับมีนะ
ใช่
เดี๋ยวว่าจะเอ๊ะทำไมไม่พูดปกติพูดทุกคลิปนะเพลินว่าเราเราเราเจอสิ่งที่พิเศษกว่า องค์นี้มีความพิเศษตรงไหนครับ ต้องต้องถามอาจารย์แอดที่ประทับใจนะครับแต่เดี๋ยวเราจะเฉลยทุกท่าน
ครับผม ผมประทับใจตรงที่ว่า นะครับมีค่าความเก่านะครับแล้วก็มีผงพิเศษของ หลวงปู่ท่าน คงจะใส่ไว้นะครับนานแล้วแล้วก็มีความพิเศษก็คือ
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงที่ไม่เหมือนองค์อื่นครับไม่เหมือนองค์อื่นคือมีความต่างครับ เป็นพระอีกหนึ่งเนื้อครับผมอาจารย์ฮะ
ครับ
อีกหนึ่งเนื้อที่ หาดูได้ยาก
ครับทีนี้ที่พิเศษจริงๆที่อยากให้ทุกท่านดูนะครับมีหลายคนพูดว่าเวลา
ครับ
ห้อยพระสมเด็จแล้วเนี่ยอยู่ๆก็มีพระธาตุเสด็จ อ่า
อ๋อครับ
นะครับหลายท่านเองเนี่ยบางทีมองผงวิเศษเหมือนพระธาตุ
ครับ
นะครับนั่นก็ส่วนหนึ่งก็จะมีความมนแต่ว่าองค์นี้นะครับมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งอยากให้ดูนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะครับ นะครับเดี๋ยวผมขอซูมตำแหน่งนี้ให้ดูนะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะของ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตรงเศียรพระตรงนี้ครับจริงๆผมเห็นหลายจุดแล้วนะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับ
อันนี้ขยายใหญ่แล้วนะครับอาจารย์
ใช่ครับ
คือตรงนี้คือเป็นเศียรพระนะครับแต่ในมุมบน ด้านซ้ายของเศียรพระคือเม็ดเนี้ยครับ
ครับ อ่าทุกท่านดูนะครับ ลักษณะของผลึกนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผลึกจริงๆ เพราะว่าเรามองไปเนี่ยนะครับ เราจะเห็นความใสเห็นไหมฮะ สะท้อนแสงเพิ่มแสงให้ด้วยนะครับ เราเห็นความใสเป็นผลึกเลย
ครับ
นะครับ ไม่ใช่ปูนแน่นอน
ไม่ใช่ครับ
ถ้าพูดในตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย ผมก็จะบอกว่าเป็นผลึกแคลไซต์จริงๆแล้วขึ้นเป็นก้อน
ครับ
แต่ถ้าพูดในเชิงเขาเรียกว่าในเชิงพุทธคุณ ในเชิงพุทธคุณแล้วนะเมื่อกี้พูดเชิงวิทยาศาสตร์
ครับ
นะครับ การเกิดขึ้นที่เป็นลักษณะก้อนและกลมมนอย่างนี้เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ง่ายผมเพิ่งเห็น
ไม่ง่ายผมก็เพิ่งเจอเหมือนกันครับ
ผม ผมก็เพิ่งเห็นนะครับ เพิ่งเห็นเนี่ยนะครับ สิ่งได้ถึงถึงได้ชอบมากนะครับฉะนั้นเนี่ยถามว่าผมก็เลยพูดง่าย ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ จริงๆผมก็เคยเห็นพระธาตุก็จะเป็นลักษณะแก้ว คล้ายๆอย่างเงี้ย แก้วใส
ครับ
นะครับ จะว่าเป็นแก้วก็ไม่แก้ว จะว่าเป็นผลึกก็ผลึก
ครับ
แล้วก็มีความกลมมนที่เคยเจอ
ครับ
ซึ่งเม็ดนี้เนี่ยนะครับ ก็มีลักษณะใกล้เคียงแล้วกันใช้คำนี้นะครับ
ขึ้นมาเองครับขึ้นด้วยขึ้นมาคงจะขึ้นด้วยตามกาลเวลาไม่ได้ไม่ได้ใครมีทำอะไรเพราะว่าทางไม่ใช่ของใหม่ครับดู
อันนี้อยากให้เปรียบเทียบกับด้านข้างครับ
ครับ
เนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นผลึกปกตินะครับ ด้านข้างเนี่ยเป็นผลึกปกติเลย ที่ลักษณะขึ้นเนี่ยจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ
ด้านนั้นขอบนะขอบของเสียนเสียนพระ
ใช่ครับนี่เนี่ย เอาใกล้ๆกันเลยเนี่ยเนี่ยอ่าเห็นไหมครับว่าแตกต่างกัน
อ่า ครับแตกต่างกัน
ในขณะที่เม็ดนี้นะครับ ขึ้นเป็นลักษณะกลมใสนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะ ลักษณะผลึกอะแต่ว่าแก้วก็ก็ใช่
ครับ ผมเคยบรรยายเรื่องปะการังการการเกิดของปะการังเนี่ยก็จะสร้างโคโลนีก่อน
นะฮะ ครับ ครับ
การก่อตัวปะการังสมมติว่าปะการังเขากวางนะฮะ
ครับ
ตามหลักวิทยาศาสตร์เลยเขาจะว่าอยู่ในน้ำที่ใสสะอาดและอุณหภูมิ
ครับ
แสงแดดพอประมาณนะครับในเมื่อเขาปฏิสนธิกันแล้วเสร็จแล้วปะการังเขาจะก่อตัวด้วยการสร้างโคโลนีก่อน
ครับ
เสร็จแล้วถึงเหมือนเหมือนสร้างบ้านนะครับต้องสร้างฐานก่อนแล้วขึ้นไปก่อตัว
แล้วค่อยต่อยอดขึ้นมา
ต่อยอดขึ้นมา
ครับ
ประมาณนั้น
อันนี้ อันนี้ตามเม็ดนี้นะครับ ถือว่า
ครับ
ผมถือว่าพิเศษนะครับ เรียกว่าถ้าเราเจอบ่อยเนี่ย ก็ไม่ใช่ของพิเศษ
ครับ
นะครับ แล้วก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่าย อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอะไร เป็น เป็นโอกาสที่ได้เห็นนะครับ
ครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ให้มาศึกษามอบให้อาจารย์โจ๊กได้ร่วมศึกษาครับผม
แล้ว นะครับ แล้วก็ไม่ได้ขึ้นจุดเดียวนะครับ นี่เห็นเป็นก้อนเลยนะครับ เนี่ยเราเราดูด้วยกล้องที่ขยายใหญ่เราเห็นอยู่หลายจุดมากครับ คือถ้าเป็นก้อนขาวปกติ ผมก็ไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่นะครับเป็นเม็ดนี้นะเขาเขาใส่เนี่ยดูดูก้อนนี้นะนะครับ ใส่เป็นลักษณะผลึกแต่อันนี้อันนี้จะต่างกันนะฮะ อันนี้จะเป็นขาวขุ่นแล้วครับเห็นไหมฮะ ถ้าเป็นปูนนะครับจะไม่เป็นลักษณะมันวาวแบบนี้นะครับ นี่ให้เทียบกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่ามีเม็ดกลมๆเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
นะครับ
สวยมาก
นะครับตรงนี้พิจดูนะครับเรื่องที่อ่านนี่นะเห็นไหมนี่คือเป็นลักษณะก้อนขึ้นมาเป็นกลม
ครับ
ขาวมนถ้าฝังอยู่ในเนื้อเนี่ยผมจะต้องบอกว่าเป็นเนื้อผงวิเศษ
ครับ
แต่เผอิญว่าตรงนี้เนี่ยไม่ได้ฝังอยู่ในเนื้อนะครับลอยขึ้นมานะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็มีลักษณะ ใกล้เคียงกับเม็ดบนแต่ว่าเหมือนกับเพิ่งเกิด
ครับ
นะครับเป็นเม็ดเล็กเนี่ยครับขึ้นเห็นไหมฮะ ส่วนทั้งหมดนี้ที่เราเห็นเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะของแคลไซต์อยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่ามีความมันวาว นะครับ
คือคือที่มอง ที่มองแบบเดียวกับอาจารย์ก็คือพระองค์นี้ นอกจากขึ้นแคลไซต์เยอะแล้วกลายเป็นผลึกแคลเซียมคาร์บอเนต
ครับ
ครับแคลเซียมคาร์บอเนตจะปกคลุมหนามากแล้วจึงมาเกิด
ครับ
เม็ดผุดขึ้นมาหรือ หรือการงอก
ที่ที่ต้องบอกว่าที่คนทั่วไปเรียกว่าเม็ดพระธาตุ
พระธาตุใช่
นะครับ อย่างนี้เลยนะครับเราลักษณะ เนี่ยเนี่ยครับคือพอเห็นปุ๊บก็เลยต้องบอกว่า อย่างที่ผมเรียนกับหลายท่านแล้วนะครับว่า พระเนี่ยถ้าเรา เจออะไรที่พอที่จะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นได้ในการดูนะครับก็ ก็ ก็จะเอามาออกคลิปนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ชมนะครับได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับขอหลายคนบอกว่าเอ๊ะไม่เคยเห็นดูหลังพระเลยครับ ผมไม่กล้าคว่ำกลัวเม็ดกระแทก
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผม ผมถือดีกว่า นะครับ ถือแล้วปรับโฟกัสเอานะครับ อันนี้เป็นลักษณะด้านหลังพระนะ ปกติหลังพระเนี่ย ก็จะเป็นคือจะไม่ค่อยมีอะไรผุดขึ้นเพราะเราเราวาง เราวางไว้ของเนี่ย เวลาแห้งเนี่ยเขาจะระเหิดขึ้นข้างบน
ครับ
จะเป็นลักษณะแบบนั้นขึ้นที่ผิวและผิวเนี่ยทำปฏิกิริยากับอากาศ นะครับด้านหลังก็จะก็จะเป็นธรรมชาติปกตินะครับก็จะอาจจะมีคราบขึ้นแหละ นะครับแต่ว่าจะไม่เยอะเท่ากับด้านหน้าอันนี้เป็นกายภาพอันนี้เป็นเม็ดทองนะครับ
ตรงนี้ได้ไหมครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวผมซูมแล้วก็โฟกัสอีกทีนึง นี่นะฮะ
ครับทองคำครับทองคำ
ใช่ครับแล้วก็ว่ากันตามตำรานะอันนี้ในหนังสือตียมประวายแม้แต่ฉันทิกระแสสินเองก็ตามก็พูดว่า มีทุกองค์ใช้คำนี้เนี่ย แต่ว่าในหนังสือตียมประวายก็จะบอกว่าเป็นผง ทรายทองนะครับ
ครับ
หายากบางองค์เจอเม็ดเดียว
ครับ
นะครับ ซึ่งเราก็พบนะครับความเป็นธรรมชาตินะครับคราวนี้ เดี๋ยวเรานะครับคุณสุภชัยอยู่ด้วยเดี๋ยวเรา เราลองดูองค์ประกอบขององค์พระนะครับว่ามีอะไรบ้างคราวนี้อ่าวิธีการผมขอดูแป๊บนึงนะผมจะขอหาจุดที่ไม่เจอแคลไซต์ส่องดูเนื้อนะครับ
ครับผม
อ่าน้อยมาก นะครับ อาจจะเหลือตรงอกนะครับ เพราะต้องการดูเนื้อจริงๆนะครับ เราก็จะเจอแคลเซียมเยอะหน่อยสาเหตุเพราะว่าแคลไซต์เนี่ยปกคลุมแล้วนะครับ ด้านหลังใช่ไหมฮะ อาจจะน้อยหน่อยด้านหลัง อ่าครับลองดูครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะเจอแต่ปูน เวลาออกมาเจอแต่แคลเซียมใช้คำนี้นะเดี๋ยวหาเขานี่ก็ได้ อ่านี่ก็ได้ครับ นะครับ ระหว่างตรวจเดี๋ยวเราก็สนทนาองค์อื่นไปด้วยนะครับ โอ้ของอาจารย์แอดเก็บมาเยอะมากเลยนะครับ
อันนี้ใช่เนื้อหอยมุกไหมครับ
ครับ โอ้ อันนี้ใช่ไหมครับ องค์นี้ก็จริงๆอันนี้น่าอันนี้น่าเป็นพระสายวังนะครับ เป็นพระสายวังถ้าถ้าถ้าดูจริงๆเนี่ยนะครับ อยากให้ดู อ่าเดี๋ยวดูนี่ก็ได้เปิดตรวจพร้อมกันอันนี้เป็นอันนี้เป็นอ่า พระที่นะครับ หน้ากากทองนะปิดทองเอาไว้นะครับอันนี้ได้เก็บสะสมมานานหรือยังครับเส้นทองเนี่ย
อันนี้อันนี้นะครับเป็นการสะสมร่วมของอาจารย์ท่านหนึ่งที่มาร่วม
ครับ
ร่วมปฏิบัติงานด้วยกันครับร่วมทำงานด้วยกัน
ครับ
ในคณะกรรมการ
อ๋อครับ
ครับท่านก็ ฝากมาให้ศึกษาด้วยครับ
ครับ นะครับอันนี้ อ่าเราเจอเห็นไหมครับ ตอนนี้เราเจอซิลิคอน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แคลเซียม สามสิบเอ็ด นะครับสแกนเดียมประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เหล็กอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง น้อยมากนะครับ ไม่เยอะนะครับมี copper อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ ในพระองค์นี้นะครับมี อ่าเขาเรียกว่ามีมวลสารที่บอกกับพวกกลุ่มผงเกสรอะไรประกอบอยู่เยอะนะครับ นะครับแล้วก็มีเนื้อที่เป็นเนื้อดินอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับก็ จะเป็น พระที่ มีธาตุตัวสำคัญสำคัญที่บอกครับก็คือซิลิคอนนะครับ สวยงามครับดูค่านะครับ นี่นะ เหล็กไม่เยอะนะครับ ทดสอบแม่เหล็กดู ตรงนี้เคยทดสอบเคยสอบแม่เหล็กไหมฮะ อ๋อได้นะฮะ ก็แม่เหล็กดูได้ด้วยนะครับอ่อนๆนะครับ
ได้ด้วยครับผมครับ โชคดีจังเลย
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าเวลาเราดูเนี่ยให้สังเกตนะครับค่าเหล็กนิดเดียวเลย
ครับ
นะครับจะไม่เยอะนะครับปกตินะครับผมเทสมาแล้วนะครับ ถ้าตามท้องตลาดที่สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับ ค่าเหล็กนี่โดดทะลุเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้นมา หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องสังเกตแล้วนะครับซึ่งเนี่ยแม่เหล็กสามารถดูดได้นะครับแต่ว่าค่าเหล็กยังไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับในเนื้อพระนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นจุดหนึ่งนะครับที่ เขาเรียกว่าเป็นจุดสังเกตสำคัญนะครับ ที่เราใช้ตัวของ เอส ดี Analyzer นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ แล้วก็ สัดส่วนที่ก็สำคัญนะครับ อันนี้วิธีการเดี๋ยวเราก็ เราก็จะดูเป็นคลิปละองค์ไปแล้วกันนะครับ
ครับผม
สำหรับสำหรับในคลิปแรกเนี่ยที่เป็นพิมพ์ไกเซอร์ที่มีเรียกว่าเม็ดพระธาตุแล้วกันนะครับ เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง จะเป็นพระธาตุจริงหรือไม่ หรือว่าจะเป็นแคลไซต์ก็ถือว่าเป็นแคลไซต์ที่มีทรงพิเศษมาก
เสร็จครับ
เป็นผลึกที่สวยมากนะครับ พูดง่ายๆนะครับว่า ในความรู้สึกในความรู้สึกผมเนี่ยก็ถือว่า ถือว่าแปลก
ครับ
หรือจะเรียกความถ้าความรู้สึกในใจเนี่ยว่าเหมือนว่าความมหัศจรรย์นะครับ ที่เห็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีที่ได้ชมนะครับ
ครับผม
อาจารย์แอดเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกชื่นใจที่ที่ได้เห็นองค์พระในในกล้องของอาจารย์แล้วก็ได้ศึกษาร่วมกันครับ ก็ฝาก ฝากทุกท่านทั่วประเทศไทยแล้วก็ ชาวที่อยู่ต่างชาติด้วยครับที่เป็นคนไทยอยู่ต่างชาติติดตามอาจารย์นะครับแล้วก็ อาจารย์จะบอกความรู้นะครับ ไม่ได้บอกว่าองค์ไหนแท้นะครับไม่ได้บอกองค์ไหนเก๊เพียงแต่ว่ามาศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อถวายเป็นกุศลกับหลวงปู่โตครับ
นะครับต้องขอบคุณขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณอาจารย์แอดนะครับ แล้วก็มี คุณสุรชัยนะครับที่เอส
สุรชัย
ดี สแกนนะครับ ช่วยนะครับ แล้วมี ช่างภาพและคุณเอกพลนะครับ เราแนะนำเหมือนวงดนตรีนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ